เอมี่ กลิ่นประทุมเล่าชีวิตแต่งงาน เผยสาเหตุทำไมไม่มีทายาท ประเด็นเมื่อไหร่จะมีลูกสักที เอมี่ กลิ่นประทุมได้เล่าเผยผ่านรายการประมาณว่าไม่น่าจะมี เป็นความคิดตั้งแต่แรกแล้ว เหมือนเราก็พยายามจนเลิกพยายามแล้วแหละ เราเลยรู้สึกว่าเราเอาดีด้านการสนับสนุนหลานดีกว่า มันวุ่นวายนะการที่จะเป็นภรรยาของคุณซีศิวัฒน์คือเขาไม่ใช่คนที่จะอะไรก็ได้ เราต้องดูแลเขาในหลาย ๆ ขั้นตอน มันก็ค่อนข้างที่จะเหนื่อยแล้ว คือมีสามีก็เหมือนมีลูกนั่นแหละ แต่บางทีเขาก็จะง้องแง้ง มีมุมงอแง แต่เวลานอกบ้านก็จะทำงานเป็นผู้ใหญ่เลย ส่วนประเด็นเรื่องซีไม่ยอมทำการบ้านเพราะเล่นแต่เกม เอมมี่ตอบว่าไม่หรอกตอนแรกสุดเราตั้งใจว่าจะไม่มี แต่พอไปไปมามาเห็นหลานลูกของเอมมี่มรกต เอ๊ะ หรือจะมี แต่พอเกิดช่วงโควิดและอะไรต่อมีอะไร ก็เลยกลับมาคิดว่าจริงๆแล้วอยู่ด้วยกันสองคนมันก็โอเค แฮปปี้ดี ณ ตอนนี้อยู่ในช่วงที่คิดว่าคงไม่มีลูกแล้วนะ แต่ก็อาจจะเปลี่ยนใจก็ได้ ไม่ใช่ว่าไม่ชอบเด็ก แต่แค่รู้สึกว่าไลฟ์สไตล์เรา หรือการใช้ชีวิตของเราทุกสิ่งอย่างคือเรายังแฮปปี้กับการทำงาน แฮปปี้กับการอยู่กับเพื่อน คือเราแฮปปี้อยู่กับชีวิตทุกวันนี้มาก